สวัสดีครับ วันนี้มา กินอาหารว่างใช่ไหม
ใช่ครับผมมาดินเนอร์มาดินเนอร์
กินเนอร์ <laughs> กินเนื้อดินเนอร์ยังคน
สองคนสองคนอ่ะ
สองคนครับสองคนอีหลีอันนี้คือดินเนอร์นะครับพรมแดง
พรมแดงด้วยนะครับผมมีเพลงเพราะๆฟังด้วยนะครับ
แล้วมีอาหารอะไรนะ
ของว่างครับผมของว่าง <laughs>
<laughs>
ได้กินว่างครับ
นี่เรากำลังสั่งอาหารนะครับ
ใช่ครับ
นานๆทีเราจะได้มานั่งกินกับข้าวกันสองคน
ดินเนอร์ดินเนอร์ครับ
แล้วร้านนี้ก็คงก็ไม่มี คนเลยครับ <laughs> สองคนอีหลี
นี่ละ หาร้านเงียบที่สุด
โอมมาโอมมา
ซื้อครับไอ้นุ สุดยอดครับ
โอมมันบอกผมว่าไอ้
ข้อยชอบ
โองมีเพลงแนะนำไหมคะ
ร้านใดก็ได้ที่
ป้าโองไม่ค่อยสนใจเราเลยนะป้าโอง
ชิวๆและบ่มีคน ผมอยากนั่งกินลมชมวิวผมกับพามาร้านนี้แหละครับ
คักอีหลี บ่มีคนคัก
มีโต๊ะเราตัวเดียวครับ
ก็ฟังบทเพลงเก่าๆกันที่นี่นะที่สวนบางปูนะคะ
แต่มีพี่เขามาร้องเพลงให้ฟังอยู่นี่ พี่เขาไม่ใช่ร้านเหล้านะครับผมแต่ว่าเป็นร้านกับข้าวนะครับเป็น
หัวค่ำทาน
ใช่ครับ
ร้านกับข้าว
ข้าวนะคะกับครอบครัว
ไม่บอกหรอกว่าร้านอะไร